สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการยื่นขอรับเงิน 3,000 บาทผู้สูงอายุที่เสียชีวิต สำหรับท่านที่ยื่นในช่วงปีงบประมาณ 2566 ช่วง 6 เดือนแรกที่ท่านยื่นเข้าไปในช่วงของเดือนตุลาคม เดือนตุลาคม 2565 นะคะ ค่ะ ถึงเดือนมีนาคม 2566 ค่ะ เป็นช่วง 6 เดือนครึ่งแรก ช่วงแรกของปีงบประมาณ 2566 ถ้าท่านยื่นในช่วงนั้นนะคะ ถ้าท่านยื่นในช่วงนั้นค่ะ ก็สำหรับงบประมาณที่ได้รับจัดสรรค่ะ ก็ได้โอนให้กับผู้ที่มีสิทธิ์ค่ะ ผู้ที่ได้ยื่นขอรับค่าจัดการงานศพผู้สูงอายุที่เสียชีวิตกันแล้วนะคะ ค่ะ ก็ท่านใดไปตรวจสอบดูว่าบัญชีมีการโอนเข้าหรือไม่ประการใดนะคะ สำหรับส่วนราชการที่ ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่ค่ะ ก็มีหนังสือแจ้ง มีหนังสือแจ้งมาจากส่วนงานที่เกี่ยวข้อง ให้แจ้งไปยังผู้ที่ขอรับเงินสงเคราะห์ค่าจัดการงานศพผู้สูงอายุที่เสียชีวิต 3,000 บาทนะคะ ค่ะ ซึ่งทาง ผอ.น้อยเองค่ะ ก็ได้ทำหนังสือส่งไปยังผู้นำหมู่บ้าน เพื่อที่จะได้ประชาสัมพันธ์ว่าท่านที่ยื่นเข้าไปในช่วงของ 6 เดือนแรกของปีงบประมาณ 2566 ก็คือในช่วงของเดือนตุลาคมค่ะ เดือนตุลาคม 2565 ถึงมีนาคม 2566 นะคะ ก็ได้รับการจัดสรรงบประมาณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จ่ายตามคิวค่ะ จ่ายตามคิวลำดับการยื่นเอกสารนะคะ ค่ะ และคิวการโอนค่ะ ซึ่งทางส่วนงานที่เกี่ยวข้องก็ได้โอนให้กับผู้มีสิทธิ์ที่ยื่นขอรับไปแล้วค่ะ ตั้งแต่วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 9 วันที่ 11 และวันที่ 15 มกราคม 2567 ซึ่งส่วนราชการที่ ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่ค่ะ ก็จะมีอยู่ทั้งสิ้น 20 รายค่ะ 20 รายที่ยื่นคำขอรับค่าจัดการงานศพไปในช่วงของเดือนตุลาคม 2565 ถึงเดือนมีนาคม 2566 ท่านได้รับการจัดสรรเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ค่ะ หรือท่านใดที่จะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมในเรื่องของเงิน 3,000 บาทผู้สูงอายุที่เสียชีวิต ค่าจัดการงานศพผู้สูงอายุที่เสียชีวิตค่ะ ท่านก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ ใต้คอมเมนต์ค่ะ ทุกคำถามที่แสดงความคิดเห็นหรือส่งมาค่ะ ผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ. น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ. น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ